ความมั่นคงถูกต้องแล้ว ประเทศไทยจะอยู่ได้ด้วยชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดังนั้นก็บอกว่า อยากให้ประเทศชาติมั่นคง
หลับใน
ก็อย่าไปแตะ 112 ครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณพุทธิพงษ์จะถามเหมือนกัน แต่ว่าขอมาที่คุณทิมก่อนค่ะ เชิญค่ะ
สองขยัก อันที่หนึ่งคือผมรู้สึกแปลกใจที่นักข่าวญี่ปุ่นพอเห็นข้อมูลแล้วบอกว่าไม่รู้สึกแปลกใจ
แมว
เพราะประเทศญี่ปุ่นไม่มีกฎหมายคุ้มครองประมุข มีกฎหมายหมิ่นประมาทสำหรับประชาชนที่ใช้ทั้งประชาชนและประมุขด้วยกัน นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมแปลกใจ อันที่สองก็เพราะว่าคนที่เป็นนักการเมือง คนที่เป็น สส คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ยอมพูดเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะ มันก็เลยผลักให้คนที่เขาพยายามอยากจะพูด คนที่เขาสงสัยออกไป แล้วพอเขาตะโกนกลับมา คุณก็ตอบเขาด้วย
ไม่ต้องเรา เดี๋ยว
ความรุนแรงทางกายภาพ ความรุนแรงทางกฎหมายมากขึ้นไปอีก มันก็ยิ่งทำให้ความบาดหมางทางการเมืองมากขึ้นมากขึ้นไปอีก ในขณะกลับกัน ถ้าคนที่เป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนราษฎร ผู้แทนราษฎรที่สภากับสังคมเคลื่อนที่ไปใกล้เคียงกัน อย่างมีวุฒิภาวะ อย่างมีข้อบังคับ อย่างมีการถ่ายทอดสด ผมคิดว่าแบบนี้ต่างหากที่จะทำให้สถาบันมั่นคงสถาพร เป็นวิธีการที่บริหารจัดการให้เปลี่ยนเข้ากับยุคสมัย นั่นคือสิ่งที่เราควรที่จะทำสำหรับประเทศไทยตอนนี้
คุณจุรินทร์จะเสริมไหมคะ หรือ
ครับ ผมบอกแล้ว ผมจะพูดเรื่องปากท้องประชาชน ผมไม่พูดเรื่องนี้
ได้ค่ะ คุณพุทธิพงษ์ค่ะ
ผมแค่จะเสริมเรื่องกฎหมาย ผมก็เคยมีโอกาสได้ดูแลกระทรวงดี แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นเรื่องนี้นะครับ